อ่อนแรงพยายามให้เขย่งขาบ่อยๆนะครับเชิญรับชมนะครับแมลงปอนะครับยอดดอกบัวนะครับเชิญเลยครับ
เริ่มตั้งแต่ท่านี้เนี่ยเริ่มยากขึ้นแล้วเพราะยากขึ้นเพราะว่าทำยากตรงนี้เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ใช้ส่วนนี้มาออกแรงแต่ตอนนี้เรามาทำตรงนี้ แต่ตอนนี้เรามีสองท่าย่อยก็คือตัวช่วยอันนี้เป็นไม้ค้ำไม้ค้ำตัวนี้เราอยากจะให้ปลายเท้าขึ้นมาเราก็ต้องได้ไรนี้เราต้องยกขึ้นตัวนี้อันนี้เป็นไม้เท้าเป็นไม้ค้ำยกขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เอาขานี้เนี่ยใช้ปลายเท้าเห็นไหมเปลี่ยนไปสังเกตปลายเท้าไหมครับ จากแบบนี้เราก็มาปลายเท้าเหมือนกับแมลงปอเนี่ยจะชี้ออกไปที่ยกตัว แล้วก็เอาไม้ค้ำออก ตอนนี้เราก็จะเอาปลายเท้าเนี่ยค้ำตัวเองทั้งตัว ก็จะทำให้เราเนี่ยขาเก่งสั่นแต่มีประโยชน์ต่อคนก็คือทั้งหมดนี้คุณทำแล้วเนี่ยมันจะมีไปปรับสมดุลของเส้นเอ็นที่คุณผิดพลาดคุณอาจจะผิดพลาดตรงไหนไม่ทราบแต่อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เส้นเอ็นเนี่ยค่อยๆกลับมาที่เดิม
เส้นเอ็นเข้าที่
เข้าที่อันนี้เป็นประโยชน์
พวกเอ็นเคสขาเคสทำได้หมด
เพราะอันนี้เนี่ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพอมาตรงนี้เนี่ย ทั้งน่องทั้งหน้าแข้งก็คนได้ใช้แรง คุณต้องเกร็งอยู่ตรงนั้นคุณต้องจิกอยู่ตรงนั้นจิกอย่างนั้นเหมือนกับบาเล่ ผู้หญิงที่เต้นบาเล่ต้องจิกเอา
สะพานโค้งของโยคะ
เนี่ย
แต่สะพานโค้งโยคะยังไม่ได้ใช้ส้นใช้ปลายเท้าที่ใช้ปลายเท้า
อีกครั้งหนึ่งต้องมีไม้ไม่ต้องมีตัวช่วยก็คือไม้ค้ำก่อน
ต้องใช้ปลายเท้า
แล้วก็ไปเปลี่ยนปลายเท้า
ผมก็แอน
เปลี่ยนปลายเท้าแล้วคุณอยู่ได้แล้วเอาไม้ค้ำออก
ท่านี้เลย
แล้วก็เอาไปเท่านั้นเองที่ยืดที่ค้ำไว้ทั้งตัวยืนหยัดลงไปต้องยกก้น ยกสะโพกขึ้น
ความยากอยู่ที่จิกปลายเท้า
เนี่ยอันนี้เนี่ยพอทำแบบนี้เนี่ย
ขาสั่นเลยนะการอาจารย์จะ
ใจแล้วเนี่ยก็จะจิกอยู่ตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะของร่างกายถ้าสมมติว่าร่างกายอ่อนแอจะสั่น ร่างกายคุณไม่อ่อนแอคุณจะไม่สั่น
ต้องปลายเท้าปลายเท้า ยกก็จิกลงไป ยกสูงอีก
อาจารย์
โอ้ใช้ได้เลย ต้องปล่อยมือด้วย เนี่ยเห็นไหมปลายเท้า ต้องปล่อยมือด้วย ขาสั่นเลย
การแสดงอันนี้นะครับ หมายถึงห้ามใช้กำลังนะครับสังเกตไหมอาจารย์จะบอกว่าเมื่อเราทำเหมือนแผ่นสะพานโค้งแล้วเราจิก แล้วให้ร่างกาย ซับแรง ไทจีเฉวนให้ความสำคัญ เอ็นกับเลือดลมข้างในมากกว่าเราถึงเรียกว่ามวยภายในนะครับไม่ได้